เฮ้ย พี่ พี่ พี่ครับ นั่งก่อนนะครับ อัน พี่ขอโทษ
พี่ ร้านนี้มีเงินใช่ว่าจะกินได้นะ พี่รู้ไหม หนูต้องจองคิวไปเป็นเดือนเลยนะ
พี่ขอโทษ ก็พี่ลืมว่าพี่มีประชุมกับพวกดีไซเนอร์ ก็นี่ไง แล้วก็ห่อกลับไปกินที่บ้านไง
มีประชุมก็ยกเลิกไปสิ
ความจน
เฮ้ย อะไรวะ
ทำไมเหรอ อัน พี่ไม่อยากมีชีวิตแบบนี้อีกแล้ว
หมายความว่าไงคะ
พี่หมายความว่าพี่ไม่อยากมีชีวิตจนๆแบบนี้อีกแล้ว
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ เงินเก็บของเราก็ไม่ค่อยมี ค่าเช่าบ้านเดือนนี้จะมีจ่ายเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่ขอโทษนะ ที่พาอันมาลำบากด้วย
ไม่ว่าพี่จะลำบากขนาดไหน ขอแค่มีพี่อยู่ หนูก็อยู่ได้ หิวไหม วันนี้มีกุ้งทะเลด้วยนะ
อัน พี่ว่าเราควรประหยัดประหยัดหน่อยนะ
นี่ไง
เฮ้ย พี่ พี่ พี่ครับ นั่งก่อนนะครับ ยาดมก่อนนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ดีขึ้นไหมครับ ให้ผมเรียกรถพยาบาลไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมดีขึ้นมากแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วบ้านพี่อยู่ไหน ให้ผมไปส่งไหม
บ้าน ผมไม่มีบ้านแล้ว โรงงานผม อีกสองเดือนก็จะถูกยึดแล้ว ผมหมดตัวแล้ว
พี่ใจเย็นๆก่อนนะครับ ทุกอย่างมีทางออกเสมอ
จะให้ผมใจเย็นได้ไง ผมหมดตัวแล้ว
เออพี่ เอาแบบนี้ไหมครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีงานทำ ให้ผมไปช่วยพี่ไหม
ช่วยผม ช่วยผมไงครับ
ถ้างั้น พี่พาผมไปดูโรงงานพี่หน่อย เผื่อผมจะช่วยพี่ได้
แต่อีกสองเดือนโรงงานของผมจะถูกยึดแล้วนะครับ
พี่ พี่ยังเหลือเวลาอีกตั้งสองเดือน เรามาลองกันสักตั้งนะครับ
เออ ได้สิ ถ้างั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปโรงงานนะ
ไป
เออนี่คือโรงงานของผมแล้วก็สต็อกทั้งหมดที่พร้อมขาย เออมันจะเป็นไปได้เหรอครับ ที่สองเดือนนี้จะขายให้มันหมด
พี่ เรามาลองกันสักตั้งนะครับ แต่ผมจะทำสัญญากับพี่นะ
สัญญาอะไรครับ
สัญญาหุ้นส่วนไง ผมจะขอพี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เออ ได้ครับ ขอแค่โรงงานของผมไม่ถูกยึด แค่นี้ผมก็โอเคแล้ว
ได้พี่ เราจะสู้ไปด้วยกันนะ
ครับ
ไม่เป็นไรนะพี่ มันต้องมีสักร้านแหละที่สนใจเฟอร์นิเจอร์ของเรา
อืม เหนื่อยไหมอัน เดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำให้นะ รอพี่ตรงนี้ก่อน อัน อ่ะ น้ำ
ร้อนไหมพี่
ไม่ค่อย
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเถอะ พรุ่งนี้สู้ใหม่เนาะ
อืม ไป
เจ๊ นี่มันโน้ตบุ๊กของหนูนะ เจ๊จะเอาไปไม่ได้ หนูต้องใช้ทำงาน
พวกเธอค้างค่าเช่าฉันมาสองเดือนแล้วนะ มีเงินเมื่อไหร่ค่อยมาเอาคืน ฉันน่ะใจดีสุดๆแล้วนะ
เจ๊ พี่ โน้ตบุ๊กก็ไม่มีแล้ว เราจะทำยังไงกันดี ไหนจะค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ เงินเก็บของเราก็เอาไปลงกับโฆษณาเว็บไซต์หมดแล้ว อย่าว่าแต่สิ้นเดือนเลย วันนี้ พรุ่งนี้ เราจะกินอะไรก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ พี่ เบอร์โทรต่างประเทศ สวัสดีค่ะ Yes we have furniture product ready for shipment. ฮะ เอ่อ uh, yes thank you so much. พี่หลง
อะไรเหรออัน
เราได้ออเดอร์จากอเมริกา สองพัน ชิ้น
ฮะ จริงเหรอ
จริงสิ เดี๋ยวพี่รีบไปตอบเมลลูกค้าเลยนะ
ได้ได้ได้
หน้ามา
อันเนี้ยกินเยอะๆไม่ดีนะรู้ไหม ผมเลยเอากุ้งเผากับไข่ปลาคาเวียร์มาให้ กินเยอะๆนะ พรุ่งนี้จะได้มีแรงสู้กับงาน ผมไปก่อนนะ ไปเถอะอัน
พี่ ไข่ปลาอะไรนะ
อ๋อ ไข่ปลาซาเวียไง
ใช่เหรอ
ใช่ แค่นี้ก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วมันกินยังไงอะพี่
ก็ใส่กับบะหมี่นี่ไง
อ๋อ